สวัสดีครับ รายการเด็ดอสังหามาพบกับท่านนะครับ วันนี้มาในวันพฤหัสบดีที่ 8 เมษายน 2564 ครับ รายการนี้จัดขึ้นมาโดยทางศูนย์ข้อมูลวิจัยและประเมินค่าอสังหาริมทรัพย์ไทย บริษัท Agency for Real Estate Affairs นะครับ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องอสังหาริมทรัพย์การพัฒนาเมืองการพัฒนาที่ดินที่จัดเป็นประจำเลยนะครับ ทุกวันจันทร์และพฤหัส 11 นาฬิกามีโอกาสอย่าลืมมาติดตามชมนะครับ ตอนนี้เรามาชมรายการของเรากันเลยนะครับ นี่เรามาดูตลาดบองมาร์เช่นะครับ ได้รับการบรรยายน่าสนใจเป็นอย่างมาก เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ
ถ้าเป็นโซนผลไม้เราก็จะไม่ได้มีอาหารประเภทอื่นเนี่ย
ครับผม
มาจำหน่ายนะคะ
โอ้ไม่ได้ผลไม้นะครับ
ตอนนี้ก็จะเป็นโซนผลไม้แล้วก็
โอ้
เราก็จะแบบไม่อนุญาตให้ผู้ประกอบการเนี่ยตั้งสิ่งของหรือตะกร้าเนี่ยออกเกินหน้าร้านนอกจาก
โอ้ครับ
เป็นช่วงปีใหม่หรือว่าตรุษจีนอะไรเงี้ย
โอ้
ผู้ประกอบการเขาก็จะรวมกันทำหนังสือ ขออนุญาตวางของ
โอ้ครับ
หน้าร้านวางตะกร้าอะไรพวกนี้ค่ะ
ครับผม ถ้ามีโซนผลไม้และโซนอะไรอีกนะครับ
อ่าข้าง อาหารสำเร็จรูปอะค่ะ
อ๋อ อ๋อสำเร็จรูปอ๋อ
อันนี้เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวหมูที่
โอ้ โหนี่ปิดแล้วเนี่ยครับเราเย็นแล้วกำไรเรียบร้อยแล้ว
อันนี้ค่ะ อันนี้คือโซนอาหารสำเร็จรูปเราจะมีอยู่2ซอยด้วยกันนะคะ
ครับ อ๋อ
เดินชมไหมคะ
ครับผม แล้ว มีทั้งหมดกี่ร้านครับที่นี่ครับ
ทั้งหมดเราถ้าเป็นโซนตลาดเนี่ยเรามีทั้งหมด148ร้านค้าค่ะ
โอ้โหเยอะนะครับ
ก็แบ่งออกเป็น6โซนนะคะตามเรื่องอันนี้คือโซนอาหารสำเร็จรูป
ครับ อ๋อครับ
อันนี้ก็เริ่มจะมีเหมือนกับอาหารว่างหรือขนมเนี่ย
อ๋อ
มาแซมบ้างเป็นบางร้าน
ครับผม
นะ
อย่างนี้แผงหนึ่งเราคิดเขายังไงครับ
อ่าถ้า อันนี้ถ้า7ตารางเมตรก็จะอยู่ประมาณ 6,400 ต่อเดือนนะคะ
โอ้ครับผม
รวมแบบแล้วแต่ไม่ ประมาณ 6,400 ค่ะเลขกลมๆนะคะ
ครับผมครับผม
6,400
อ๋อ
อ๋อใช่ค่ะ ค่ะ
โอ้นี่
ไม่ใช่ต่อบูธ 7 ตารางเมตร
ต่อ บูธเนี่ยฮะ 7 ตารางเมตร
7 ตารางเมตรนะคะ 7 ตารางเมตร ค่ะอันนี้ก็7ตารางเมตรเหมือนกัน
อ๋อ
อันนี้เราจะไม่มีค่าเซ็นนะคะมันก็
อ๋อ
เราจะมีแต่ค่าประกันค่าประกัน3 เดือน
โอ้ครับผม
ไม่มีค่ะมีแค่ประกัน
โอ้สุดยอด
แล้วก็ผู้ประกอบการเนี่ยก็เปิดดำเนินการไปเรื่อยๆ
ครับ
ถ้าสมมติเขาจะคืนร้านเขาต้องแจ้งให้เราทราบล่วงหน้าอย่างน้อย1 เดือนนะ
อ๋อครับผม แล้วนี่มีเรียกว่าเต็มแทบทุกแผงเลยนะครับนี่
ตอนนี้ตลาดเต็มอะค่ะ
โอ้
นี่ช่วงโควิดนี่จะเต็มอะค่ะเพราะว่า
ขนาดโควิดยังไม่มีปัญหาเลยนะ อ๋อ
ลูกค้าที่เดี๋ยวเดินทางไหนดี
ทางไหนแล้วแต่ครับแล้วแต่ครับ
ค่ะไม่ให้เดินก็เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วของอาหารเนี่ยจะขายได้ดีแล้วก็
โอ้
ลูกค้าค่อนข้างที่จะ อย่างผู้ใหญ่อะไรเงี้ยนะคะเขาก็จะมาแบบ
ครับผม
item แบบนี้เขาก็จะไม่ได้ไปตามห้าง
โอ้นะ
นะคะ
โอ้
ค่าไฟเราคิดหน่วยละ7 บาทอะค่ะ
ครับผม
น้ำหน่วยละ 20
ท่านผู้บรรยายไม่ต้องใส่แมสก็ได้ครับเดี๋ยวเป็นลม
เกรงใจค่ะ
ไม่เป็นไรครับพวกเราก็เพิ่งเป็นมาไม่ใช่
ค่ะ อันนี้คือพี่ตุ้มคะรู้จัก
พี่ตุ้มสวัสดีครับ
นี่ก็พี่ตุ้มก็อยู่กับเรามาตั้งแต่ตอนบนเปิดใหม่ๆเหมือนกัน
อ๋อ
มาค่ะมา
10 ปีมาแล้ว
ตั้งแต่ 20
20 ปี
กว่าปีค่ะ
อ๋อครับผม
อันนี้มาจากไหนคะ
มาจากโรงเรียนธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ไทยครับ
อ๋อมันเป็นโรงเรียนเลยค่ะ
ครับผม อ่า แล้วก็ดีเรา
แล้วมีความสนใจจะดูเรื่องตลาดเขาจะไปเปิดตลาดแล้วคะ
ครับคือท่าน มีมาจากต่างจังหวัดเยอะเลยครับสนใจมาทำ
อืมหลายจังหวัด
ครับผมจังหวัดน่านก็มีจังหวัด
โอ้
สระบุรีก็มีครับ
อ๋อรวมตัวกันมา
ครับ ภาคตะวันออกก็มีครับ
อ๋อ
ก็เลยสนใจจะไปทำใน
แล้วทำไมเลือกบองมาร์เช่อะคะ
โอ้โหตลาดนี้มีชื่อเสียงดีครับ
อ๋อเหรอคะ
ครับผม
ชื่อเสียงดียังไงสะอาด
ชื่อเสียง ใช่ครับแล้วก็
เดี๋ยวเชิญ
เป็นแฟร์กับลูก
ไปโซนขนมนะพี่ตุ้ม
ผู้ขายอะไรเงี้ยครับ
เดี๋ยวพาเดินซิ่งนี้ก่อนนะคะ
ครับผมครับผม
ต่อไปก็จะเป็นโซนขนมอะค่ะ
ขนมนะคะ
โอ้ เดี๋ยวดูเสร็จแล้วเดี๋ยวต้องแวะซื้อ
มากันทั้งหมดเยอะนะคะเนี่ยไม่ใช่13ท่าน
25 ท่าน
25ท่านเนาะ
ครับเกือบ30ครับวันนี้
เดี๋ยวพี่ขอ
อ๋อ
มีบางท่าน
ถ่ายรูปก่อนนะคะ
ได้ครับได้ครับ
ค่ะ อันนี้ก็แต่ละโซนเนี่ยร้านค้าแต่ละร้านของเราเนี่ยถ้าเกิดว่าเขาสนใจจะขอเช่าเขาต้องไปกรอกแบบฟอร์ม
อ่า
นะคะแสดงความประสงค์ไว้ก่อนว่า เขาจะขายอะไรนะคะ
อ่า ครับ
ในการคัดเลือกเนี่ยเราก็จะดูก่อนว่าเราพยายามจะเลือกผู้ประกอบการที่มีสินค้ามา
เฮ้ยมีถั่วอีกแล้วอ๋ออร่อย
ไม่ซ้ำ พยายามจะไม่ให้ซ้ำอะนะคะ
ครับผม แล้วตอนนี้มีคิวอีกเยอะไหมครับใครจะเชี่ยเข้ามาครับ
ก็พอสมควรนะคะเราก็จะมีแฟ้มสำรองไว้
อ๋อ อ๋อ
ค่ะ นี่ก็เป็นร้านขนมไทย
โอ้โห
นะคะอันนี้เป็นขนมของฝากของแห้งจากจังหวัดต่างๆนะคะอย่างเนี้ยร้านเนี้ยขนมไทยแม่ขยันเนี่ยก็อยู่กับเราตั้งแต่ตอนตลาดเปิดใหม่ๆเลย
อืม โอ้โหอย่างดี ตั้งแต่ยังเป็นนักเรียนมัธยมอยู่เลย
เนี่ยค่ะก็ ส่วนใหญ่ผู้ประกอบการเนี่ยรุ่นแรกเนี่ยก็จะเป็นพวก ฟองฟูแต่ละ
โอ้ตั้งแต่ปี40หลังๆเลยนะครับ
ค่ะก็
45
42 ค่ะปี 142นะคะ
42 นะครับโอ้ ครับผม
อันนี้คือโซนขนมจะมีเจ้าพี่น้องด้วย
อ๋อ
ต่อมาเราก็จะเป็นโซนผักกับของสดนะคะ
ครับ อ๋อทั้งหมดมีที่จอดรถกี่คันครับ
ที่จอดรถประมาณ400กว่าคันนะคะ
ที่จอดรถครับ โอ้โห
ก็จะแยกอยู่บนอาคารจอดรถด้วยแล้วมีอาคาร
โอ้
จอดรถข้างหลังอันนี้ก็โซนผัก
ครับผม โอ้ผักปลอดสารพิษด้วยนะอย่างนี้นะ
ค่ะแล้ว
โอ้โห
ก็จะมีผักสดหมายเลข19ก็ ถ้าเกิดร้านไหนมีสิ่งที่ลูกค้าต้องการแล้วเขาไม่มีเขาก็จะส่งต่อให้เพื่อน
ครับผม
แล้วเขาจะรู้จักกันเขาก็จะช่วยกัน
อ๋อ โอ้ นี่ก็ขายมานานเหมือนกันนะอย่างนี้นะ
ตอนนี้มาขายนานแล้วอะค่ะ
ครับผมโอ้แสดงว่า ลูกแม่ค้าที่มาขายนี่ส่วนมากไม่เคยไปไหนนะครับ
ไม่ค่อยไหนๆอะค่ะ
โอ้ครับ
นอกจากเขาอายุชรามากๆแล้วเขาไม่ไหวแล้วก็บอกป้าต้องดูร้านแล้วนะ
โอ้ โอ้ครับ
แจ้งล่วงหน้ากัน1 เดือนแล้วก็เขียนใบขอค่าประกันคืน
โอ้ครับผม
ทางเราเนี่ยถ้าดูแล้วเขาไม่ได้ติดค้างอะไรกับเราเราก็คืนให้ทั้งจำนวนเต็มทั้งหมด
ครับผม
ต้องไต่ระดับยังไง
โอ้
แล้วถ้าจะเรียนโรงเรียนเนี้ยค่ะสมัครยังไงคะ
ได้ครับเดี๋ยวส่งเอาเดี๋ยวจะให้นำบัตรไปให้ครับ
เหรอคะ
ครับผม มีเรื่องเกี่ยวกับการประเมินค่าทรัพย์สินเรื่องเกี่ยวกับการก่อสร้างเรื่องอะไรพวกนี้ครับ
อ๋อ เนี่ยค่ะไปโซน
โอ้โซนโอ้แห่งนี้ใช่ไหมครับอ๋อครับ
เราจะแบ่งเป็นโซนต่างๆนะคะ
ครับผมโอ้โห
นี่เริ่มโซน
สุดยอดสุดยอด
จะเป็นที่ทานอาหารซื้อแล้วมานั่ง้ทานแล้วก็ไปเก็บที่ร้าน
โอ โอ้ครับผม
เนี่ยค่ะเชิญเชิญเชิญ
ครับ สวัสดีครับผม Sopon Pornchokchai นะครับ เป็นผู้ประเมินค่าทรัพย์สิน นักวิจัยด้านเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ครับ พอดีผมทำวิเคราะห์โครงการ ศึกษาความเป็นไปได้ต่างๆประเมินค่าทรัพย์สินให้กับหน่วยงานต่างๆอย่างเช่นองค์การสหประชาชาติบ้าง World Bank บ้างนะครับหรือว่าธนาคารเพื่อการพัฒนาแห่งเอเชียบ้างมีประสบการณ์ทางด้านเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ ในทั้งในและต่างประเทศเนี่ยครับก็เลยได้ ทำงานทางด้านนี้มาอย่างต่อเนื่องประมาณสัก30กว่าปีมาแล้วครับ แต่เดิมที่เราให้ความรู้เกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์นั้นเนี่ยครับเราก็ให้ความรู้ที่เป็นความรู้ที่สามารถไปใช้ได้จริงนะครับแต่ว่าในนามของศูนย์ข้อมูลวิจัยและประเมินค่าอสังหาริมทรัพย์ไทยบริษัท Agency for Real Estate Affairs นะครับแต่ภายหลังเราก็ได้ตั้งขึ้นมาเป็นโรงเรียนธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ไทยเพื่อที่จะเป็นโรงเรียนในสังกัดกระทรวงศึกษาธิการเพื่อให้ความรู้โดยตรงเลยครับ ที่โรงเรียนธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ไทยของเราเนี่ยครับก็ตั้งมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2544 สอนความรู้ที่จะไปใช้งานได้จริงเนี่ยครับไม่ว่าจะเป็นนักพัฒนาที่ดินหรือว่าความรู้ทักษะในการวางแผนการลงทุนด้วยตัวเองอย่างนี้เป็นต้นนะครับหรือเป็นนักวิชาชีพเราไม่ได้สอนเฉพาะคนไทยนะครับไม่ว่าจะเป็นที่เนปาลภูฏานที่กัมพูชาอินโดนีเซียหรือเวียดนามเนี่ยครับฟิลิปปินส์เราก็ให้ความรู้หรือว่ามาเรียนกับเราที่โรงเรียนธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ไทยแห่งนี้นะครับผู้เรียนเนี่ยครับจะได้ประโยชน์แน่นอนในแง่ที่ว่าเอาความรู้ไปใช้ในภาคปฏิบัติเพื่อเราจะได้ลงทุนได้อย่างมั่นใจมีข้อมูลรู้จักที่จะเห็นความสำคัญแล้วก็รู้จักแนวทางในการวิเคราะห์หรือเทคนิคในการที่เราจะศึกษาหาข้อมูลที่แท้จริงในการวางแผนการลงทุนอย่างรอบรู้นั่นเองครับถ้าสนใจเรียนเรื่องเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์เนี่ยครับมาเรียนที่โรงเรียนธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ไทยของเรานี่ได้แน่นอนครับเพราะว่าเราตั้งใจที่จะสอนเพราะเราเห็นว่าคนเรียนเป็นศูนย์กลางนะครับนะเราตั้งใจที่จะมอบความรู้ที่ใช้งานได้จริงนะครับไม่ใช่ผู้สอนเป็นศูนย์กลางดังนั้นการเรียนที่นี่นั้นเนี่ยมีประสิทธิผลอย่างแน่นอนครับสอนจากประสบการณ์ตรงตั้งใจสอนจริงเพื่อให้รู้จริงเรียนเชิญนะครับ
อันนี้ก็ร้านเก่าแก่อยู่กับเรามาตั้งแต่แรกๆเหมือนกั้น
โอ ครับผม
เหมือนกันไม่ว่ามุมไหน
ราคาใกล้เคียงกันเลยนะฮะ
ราคาเท่ากันเลยค่ะขึ้นอยู่ว่า
เท่ากันเลยโอ้
ถ้าเขา14ตารางเมตรมันก็หมื่นมันก็ตกหมื่นประมาณ13,000 14,000คือคูณ2เข้าไป
โอ้ครับ
นะคะ มันก็จะมีของชำอาหารแห้งตรงนี้
เราจะตกรางไม่ได้สัก200สิงั้น
ตารางเมตรละประมาณ900ถ้าโดยเฉลี่ย
900อะครับโอ้ 900
นะคะ อันนี้ร้านระยองตอนนี้มาตั้งแต่ตลาดเปิดมาใหม่เหมือนกัน
โอ้โห โอ้โห
อันนี้คือโซนตลาดคร่าวๆนะคะ
ครับผม
ต่อมา
อ๋อนี่สวนอาหารเลยนะครับ
ศูนย์อาหาร
ตอนเปิดตลาดใหม่ๆคิดเขาเท่าไหร่หรอ
ค่าเช่าเหรอคะ ก็ ตอนนั้นก็ มันตอนนั้นมันประมาณ720 บาทต่อตารางเมตรมี food court เนี่ยค่ะที่เปิดตามหลัง จากการที่เราแบบว่าให้ลูกค้าเนี่ยมาสำรองขายอาหาร
ครับผม
ก็จะมีลูกค้าอีกกลุ่มหนึ่งที่เขาต้องการขายเสื้อผ้าของจิปาถะ ทีนี้ว่าทางท่านเจ้าของท่านก็เมตตาแล้วก็เห็นใจอะค่ะ
อืม
ก็เลยเปิด จะมีถนนด้านฝั่งตะวันออกเมื่อก่อนเนี้ยมันจะเป็นซุ้ม แล้วก็มีร้านสองข้างขนานกันก็ห้องละ9 ตารางเมตร ก็ให้ขายพวกเสื้อผ้ารองเท้ากระเป๋า นะคะพอต่อมาเราก็เลยสร้างตึกพลาซ่า AB ขึ้นมา
โอ้
พลาซ่า A เนี่ยของเราก็จะเป็นเกี่ยวกับโซนจิวเวลรี่แรกๆเลยจะเป็นโซนจิวเวลรี่เน้นจิวเวลรี่นะคะแล้วก็
ครับผม
จะมีมุมของร้านค้าที่เป็น service
ครับผม
นะคะก็จะมีไทยพาณิชย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วขายบนพลาซ่านี่เช่าตารางเมตรเท่าไหร่ครับ
พลาซ่าเนี่ยก็อยู่ที่โดยเฉลี่ยก็คือตารางเมตรละ853 บาท 50 สตางค์
อ้าวถูกกว่านี้อีกนะครับถูกกว่า
ถูกกว่าค่ะ
โอ้ทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะครับ
เพราะว่า
สร้างตั้งเยอะเนี่ย สร้างตั้งแข็งแรง
อยู่สูงใช่ไหมคะ
คือถูกกว่าเพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยคือสินค้าของเขาเนี่ยเป็นสินค้าฟุ่มเฟือย
โอ้ครับ
ใช่ไหมคะแล้วก็การที่เขาจะขายแต่ละอย่างแต่ละชิ้นเนี่ยแล้วก็ นอกจากค่าเช่าแล้วก็ยังมีค่าหัวแอร์ซึ่งจริงๆแล้วมันก็ประมาณเท่าๆกันไม่ได้มีมากกว่าน้อยกว่าของตรงนี้เป็น
โอ้ โอ้ ครับ
open เราไม่ได้เก็บค่าหัวแอร์ในพื้นที่ตรงนั้นน่ะ9 ตารางเมตรนะคะชั้น2ก็อยู่ประมาณ 7,300 บาท
โอ้ครับผม
ตอนนี้นี่คือรวมค่าหัวแอร์แล้ว
ครับผม
ชั้นล่างเนี่ยมันก็จะแพงนิดนึงมันก็จะตารางเมตรละ853 บาท 50
โอ้มี50ด้วย
ก็คือนี่คือ
มันมายังไงล่ะครับ
รวม VAT ให้แล้ว
อ๋อครับ
สัญญาเช่าของเราเป็นปีต่อปี
อ๋อ
นะคะแล้วก็ถ้าเกิดผู้เช่าเนี่ยเข้ามาระหว่างปีสมมุติว่าเราเข้ามาวันที่10สมมุติว่า อย่างเงี้ยถ้าตลาด food court เนี่ยเราจะให้เวลาตกแต่งร้านเนี่ย2 สัปดาห์
ครับ
เสร็จแล้วเราถึงจะคิดค่าเช่ากันนะคะแต่ใครเสร็จก่อน อยากเปิดก่อนได้เราก็ไม่ได้คิดแต่ว่าจะคิดค่า สาขาอื่นยังไม่มีค่ะ
สาขาอื่นไม่มีนะอ๋อ
ทีแรกเรามีแผนที่จะไปเปิดกันที่เชียงใหม่แต่นี้พอโควิดมาเราก็เลย
อ๋อ
บริหารจัดการ
โอ้แสดงว่าหลังโควิดนี่ที่เชียงใหม่อาจจะเปิด
ยังค่ะยังไม่มีแผนต่อ
ยังนะอ๋อ อ๋อโอ้ถ้าทำสำเร็จอย่างนี้น่าจะไปเปิดที่อื่นบ้าง
<laughs>
แล้วถ้าเกิดแต่ละท่านอยู่ต่างจังหวัดมีที่ดินนี่เรามาร่วมกับทางนี้ได้ไหมครับทางนี้จะไปช่วยเปิดได้ไหม
ลองทำหนังสือถึง เจ้าของบริษัทมา
โอ้เจ้าของท่านชื่ออะไรครับ
คุณสิงห์ภูสอนสงครามมาค่ะแต่ตอนนี้ลูกชายท่านชื่อคุณจิทัศน์สอนสงครามเนี่ยเป็นผู้จัดการตลาดเป็นผู้บริหาร
โอ้ครับ โอ้
นะคะ
ครับผม
และอนาคตเนี่ยที่เราเห็นว่ามีรั้วสังกะสีที่เกิดขึ้นเนี่ย
อ๋อ ครับผม
เราจะเรียกว่าตึกจีอะค่ะ
โอ้
ข้างล่างเนี่ยก็จะเป็น KFC
โอ้
นะคะเรามีเป็นไดทูส่วนชั้น2ถึงชั้น4จะเป็นโรงเรียน สอนภาษาต่างประเทศ
โอ้
นะคะก็เต็มแล้วเหมือนกัน
โอ้เต็มแล้วด้วยโอ้โหนี่ทั้งหมดกี่ไร่นะครับที่นี่ครับ
ตรงนี้17 ไร่กับอีก2 งานค่ะ
เป็นที่ของทางเจ้าของเองเลยใช่ไหมครับ
เป็นที่ของสมเด็จพระพี่นางซึ่งทางบริษัทเนี่ยไปเช่าที่ท่านมา
โอ้เหรอครับ
เพื่อเปิดกิจการอันนี้ค่ะ
โอ้ครับผมแล้วเช่าไปกี่ปีแล้วครับอย่างนี้
อันนี้ไม่ทราบเหมือนกันก็เช่าเรื่อยๆนะคะ
ไม่ทราบเลยครับโอ้ โอ้17 ไร่เนี่ยครับโอ
ค่ะเพราะว่าตรงนี้ก็คืออย่างที่บางท่านอาจจะทราบแล้วว่าที่เนี้ย
้
เป็นลูกสาวท่านบริหารคือท่านผู้หญิงธนาวลัยของ
โอ้ไม่ทราบครับอ๋อโอ้อ๋อ
ค่ะ ก็
เป็นสนามไดร์ฟกอล์ฟนี่เนาะ
โอ้
ใช่ค่ะสมัยก่อนเป็นสนามไดกอล์ฟ
ที่บอกว่า ท่านจิทัศน์นี่ก็คือ
ลูกชาย
หลานอีกทีหนึ่งนะอ๋อ
ใช่ค่ะ
โอ
ก็
้
ตอนที่เป็นสนามไดกอล์ฟน่ะ ตรงเวลาเราไดกอล์ฟลูกกอล์ฟน่ะมันลงหลังคา อะไรเงี้ยมันก็เดือดร้อนชาวบ้านพอหมดสัญญาเช่าพอดีแล้วก็ฟองสบู่แตกท่านก็เลยคิดว่าจะทำอะไรให้เกิดประโยชน์กับสังคมอะไรเงี้ย้ค่ะ
โอ อ๋อนี่ตั้งแต่นั้นเคยมาเจอเป็นไดกอล์ฟเลยเหรอครับ
มาได้กอล์ฟผมมาได้กอล์ฟ
อ๋อ
อ๋อเนี่ยมัน แล้วตอนมาเท่าไหร่5 ขวบเหมือนกัน50 ขวบ
แต่ทีเด็ดของเราข้างหลังโซนข้างหลังเนี่ยเรามีโซนดีโซนนี้เป็นโซนโหราศาสตร์
ยังหนุ่มๆอยู่ ฮะ
มีหมอดูอยู่หลายร้านเลย
ไปดูกัน
ไปดูกันไปดูกัน
แล้วเคยไปดูบ้างไหมครับเคยไปดูเองไหมครับ
เคยค่ะเคยก็
โอ้
แต่ละศาสตร์ก็แม่นไปทุกร้านแม่นหมดขึ้นอยู่ว่าจริตของเราว่าเราชอบศาสตร์ไหน
โอ้ โอ
ไท้ยพม่า
ฮะพม่าก็มีเขมรมีไหมครับเขมร
ใช่ค่ะ แล้ว ทำไม่อันนี้ไม่ทราบแล้วค่ะ
อ๋อ
แล้วก็มีไพ่ทาโร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าเป็นหินหยินหยาง
อ๋อ
อะไรอียิปต์อะไรอย่างเงี้ยมีค่ะ
อ๋อครับผม
ก็อันนี้แล้วแต่ความเชื่อส่วนบุคคล
นี่พวกเราไปดูนะดีนะเรายังหนุ่มสาวอยู่
ที่นี่
อย่างผมอัสดงแล้วไม่ต้องแล้ว
ที่นี่ ได้ยินชื่อเสียงมานาน
เออ
ว่าที่นี่แบบว่าเป็นตลาดไฮโซนะ
เออ
หมายความว่าคนซื้อนี่มีกำลังสูง
คือ
น้องๆอตกอ่ะนะ
ค่ะ
ไม่ทราบว่าทางผู้บริหารมี
พี่อตกเปล่า
น้องๆอตกเลยเนี่ยพูดถึงคนซื้อกำลังสูงไม่ทราบมีเทคนิคไงฮะแบบ
อืม
อ๋อจริงๆแล้ว
ในการบริหาร
อันเนี้ยคือที่เขาตั้งว่าเป็นตลาดไฮโซเนี่ยคือลูกค้าหรือ
<laughs> อ่า
คนทั่วไปเนี่ยเขาเรียกกันขึ้นมาเอง
อ่า
อ๋อ
เพียงแต่ว่าตลาดของเราเนี่ยที่เป็นแบบเนี้ย คือเจ้านายเนี่ยเน้นความสะอาด
โอ
อ๋อ้
สะอาด
อ๋อ
เออจริงๆสะอาดที่สุดเลยเนี่ย
ห้องน้ำ ทุกสิ่งอย่าง
อ่า อ่า
แม้กระทั่งถ้าเกิดท่านเดินมาเจอกระดาษทิชชู่ชิ้นเดียวบางทีเราอ่ะ
อ๋อ
จะไม่กล้าหยิบเพราะเราก็กลัวสกปรกแต่ท่านไม่ได้กลัวเลยท่านจะหยิบแล้ว
อ่า
โอ้โหขนาดท่านยังบีบเองเลยนะโอ้โหนี่น่า
ใช่แล้วท่านทำมาตั้งแต่ตลาดยังไม่เปิดจนปัจจุบันเปิดเนี้ยค่ะ
นับถือ และปกติท่านก็มาเดินเดินเดินคอยดูแลบ้างครั้งคราว
ท่านก็มาเรื่อยๆค่ะแต่ตอนนี้ท่านอายุสูงแล้วท่านก็จะดูกล้องวงจรปิดอยู่ที่บ้านบ้างแล้วก็
โอ้โห อายุประมาณเท่าไหร่ครับ 70ฮะ 80แล้วเหรอ
80 กว่าแต่ว่าท่านก็จะมาอย่างวันอังคารท่านก็จะมาอะไรเงี้ยค่ะ
เดี๋ยวนะท่านผู้นี้เป็นอะไรกับพระพี่นางนะครับ
เป็นลูกเขย
ลูกเขยเหรอครับโอ้
เลยนะ
โอ
ก็ท่านก็จะมาบางทีมาส่วนตัวมาพวกเราบางทีถ้าเกิดคนไม่รู้จักอะค่ะก็จะไม่ทราบว่าท่านเป็นใครท่าน
้ เออไม่รู้จักแน่นอนเลย
จะใส่เสื้อยืดธรรมดาสีขาวแล้วขาสั้นมาท่านก็จะเดิน
อุ้ย โอ้โห 80แล้วนะแต่ยังแข็งแรงนะยังแข็งแรง
อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
ในตลาดนี่สู้ห้างได้เลย
แข็งแรง
โอ้โห
ก็
โชคดีนะได้มีโอกาสทำงานกับท่านนะนับเป็นบุญนะครับเนี่ย
ใช่ค่ะ ท่านก็ดูแลพวกเราดี
ยังรับคนตัดหญ้าอยู่ไหมครับ ผมจะไปตัดบ้าง
ค่าเช่าแพงไหมครับ
ถ้าเช่าไม่แพงค่ะ
ประมาณอย่างร้านเนี้ยประมาณเท่าไหร่
ถ้าร้านนี้พื้นที่ประมาณ8
อ่า
ตารางเมตรก็อยู่ที่10,000
ลูกค้าก็มากันตั้งแต่5-6 โมงก็มาแล้วเหรอฮะ
มาค่ะมา
ออกมาทานอาหารเช้าแล้วค่อยไปทำงานอะไรอย่างเงี้ย
ใช่แต่ว่ามัน
อ๋อแต่จริงๆเปิด8 โมงเช้าอ๋อ
จะไม่ได้เปิดแบบว่าพร้อมเพรียงทุกร้านเหมือนทยอยเปิดเรื่อยๆอย่าง
อ่าฮะ
อ๋อ
เงี้ย
โอ้ยอย่างนี้เราก็ต้องทำงานหนักตั้งแต่เช้าเลยสิครับคนดูแลตลาด
ไม่ อ๋อไม่อะอย่างอ๋อเราจะมีกะพวกแม่บ้านเนี่ยค่ะเขาก็มาตั้งแต่ตี 5ตี 4ตี 5 ก็
พนักงานทั้งหมดกี่คนครับ
ประมาณ200กว่าคนนะคะ
โอ้โห
ประมาณ200อะค่ะเพราะมี
200 คนนะ
รปภเราก็ไม่ได้จ้างจากภายนอก
อ๋อท่าน
เราก็มีรปภมีแม่บ้าน มีพนักงานส่วนออฟฟิศอะไรพวกเนี้ยค่ะแล้วเรายังมีพวกช่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้
นี่คือเฉพาะสาขานี้นะคะจริงๆแล้วเรามีที่ตึกรัจนาการอยู่ที่สาทรอันนั้นจะเป็นลักษณะให้เช่าออฟฟิศ
อ๋อ สาทรนะ อาคารสำนักงานทันสมัยชั้นหนึ่งเลยนะ
ค่ะก็ตรงนั้น31ชั้น
อืม โอ้ครับ
พนักงานนี่รวมสองที่ใช่ไหม
ไม่รวม
อ๋อ
ที่
ที่เดียว
แยกกัน
นี่ที่เดียว200 เลยนะ
ที่นี่ที่เดียว 200นะฮะ
ขอประทานโทษพอบอกได้ไหมคร่าวๆรวมทั้งหมดเนี่ยนะค่าเช่าเดือนนึงสักกี่ล้านเขานี่
อันนี้ขออนุญาตเลยค่ะ
ไม่เป็นไรหรอกครับ
อาจจะไม่ทราบข้อมูลที่แท้จริงก็ขออนุญาตไม่เรียนค่ะ
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
ส่วนใหญ่ปัญหาที่ทำตลาดนี้จะเป็นด้านไหนอะคะ
ปัญหาก็คือจะเป็นตัวของ ร้องเรียนเป็นเรื่องของร้องเรียนบางทีว่าผู้ประกอบลูกค้าเนี่ยเมื่อก่อนในบ่อเราเนี่ยในสระเราจะมีบัวมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
แล้วทีนี้เราก็จะมีช่วงหนึ่งที่เราจะจัดเทศกาลลอยกระทงเราก็ต้องเอาบัวออกทีเนี้ยลูกค้าก็จะร้องเรียนแล้วเอาบัวของฉันไปไหน
เอาบัวใครกันแน่วันเนี้ย
เขาจะมองว่าที่เนี่ยมันเป็นของของเขาเออมันก็มีจิตสำนึกที่แบบ
เออ ดีเหมือนกันนะ
เราก็ต้อง
สุดยอดสุดยอด
แล้วเราก็ต้องระวังเพราะว่าระวังในเรื่องของความสะอาดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วถามว่าปัญหาที่เกิดขึ้นน่ะตอนนี้ก็ ทุกอย่างอะเจ้านายเนี่ย safety ไว้หมดแล้วอะแม้กระทั่งรปภเนี่ยก็จะมีหน่วยปฐมพยาบาล ที่เนี่ยถ้าลูกค้าเดินชนอะไรแบบเกิดอุบัติเหตุเนี่ยเรา support ตลอดแล้วก็พาส่งโรงพยาบาลแล้วก็ติดตาม
รปภกี่ท่านครับที่เดินเดินอย่างนี้
รปภทั้งหมด29 ท่าน
โอ้ครับ29โอ้แต่ละคนใส่เสื้อฟิตแบบนี้เลยทุกคนเลยนะ
29 ท่าน วันนี้คืออันนี้ก็รองหัวหน้า
อย่างนี้ผมเป็นรปภไม่ได้เลยเนี่ยติดพุง
เขาจะต้องวิ่งเขาก็จะมีการฟิตซ้อมร่างกายมีการเตรียมพร้อม
โอ้ โอ้ อ๋อขนาดนั้นเลยเหรอครับอ๋อครับผม
แล้วก็มีการเดินตลอด 24 ชั่วโมงเขาจะมีจุดมีกล้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ โอ้โหแบบทหารเลยนะแบบนั้นนะโอ
ใช่ค่ะ
กล้ามใหญ่กล้ามให้ญ่
ค่ะแล้วก็รปภของเราส่วนใหญ่ในที่มาสมัครเนี่ยต้องผ่านเบื้องต้นเนี่ยผ่านการเป็นทหารเกณฑ์มาแล้วหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า โอ้ดีแล้วดีแล้ว แล้วทำไมชื่อบองมอเช่นี่มันมายังไงที่มาของชื่อนี้ครับ
ก็คืออันนี้เป็นเรื่องเล่านะคะก็ฟังมาจากเจ้านายทีเจ้านายบอกว่าเจ้านายเนี่ยไปเดิน
ครับครับ
ที่ฝรั่งเศสแล้วก็ไปเจอตลาดบองมาเช่จริงๆแล้วก็ที่นั่นมันสะอาดแล้วก็มีของจัดเป็นหมวดหมู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ อ๋อ
ท่านก็เลย ประทับใจแล้วก็ชื่อนี้มาตั้งก็เป็นตลาดที่แปลว่าตลาดที่สินค้าถูกแล้วก็ดีด้วยอย่างเงี้ย
โอ้ถูกและดีด้วยเนาะโอ้
ถูกและดี
อ๋อ อ๋อนี่คือที่มานี่เองโอ้โชคดีจริงๆเลยครับได้ทำงานกับท่าน อืม
ที่นี่มีปัญหาเรื่องที่จอดรถไหมฮะที่จอดรถ
ก็ อ๋อที่ปัญหาก็ที่จอดรถตอนนี้มันจะมีเพราะว่าเราก่อสร้างเพิ่มขึ้นแล้วอีกอย่างหนึ่งจริงอะเรามีอาคารจอดรถอยู่ข้างหลังใช่ไหมคะ
อืม อืม
ลูกค้าจะไม่ค่อยขึ้นนี่คือปัญหาลูกค้าจะไม่ค่อยขึ้นจะวน
อ๋อ
พอวนแล้วก็จะรอชะลอ
อ๋อ
คันข้างหน้าก็ยังไม่ออก
เอา
มันก็จะติดออกไปข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยนี่คือปัญหาที่เราเจออยู่
อ๋อ อ๋อนะ
บางทีเราอยู่กับปัญหาเราจะลงเรา
ขี้เกียจขึ้นตึกนะ
ไม่ได้มองปัญหาเรามองแต่ว่าเราจะทำไงให้มันดีขึ้น
โอ้สุดยอด
ขึ้นตึกเพราะว่าไงเพราะว่าเขาเสีย
ร้อยร้านค้า
500
500 ล้านค้าเลยนะโอ้
แล้วแผงผักอะไรตรงเนี้ยคะก็
อันนี้ที่รวมแล้วนะ แต่ว่าถ้าเฉพาะในตลาดตรงนั้นอ่ะ148แผงที่เราเดินมาแล้ว
โอ้โหเป๊ะเลย
ตรงนี้33นะคะ
อืม ตรง food court นี่33 อ๋อ
ค่ะแล้วด้านหลังตรงนั้นเป็นซุ้มทางเดินเนี่ยมีประมาณ23ร้านค้า
23 ล้านค้าแล้วบนเนื้อพลาซ่าอีก
พลาซ่าเอบีนั่นอยู่อะค่ะ
รวมแล้ว500 นะครับ
เอ มีติวเตอร์เยอะไหมคะเห็นมีติวเตอร์ด้วยใช่ไหมคะ
เยอะค่ะ คือชั้นหนึ่งชั้นสองของพลาซ่าบีถ้าเราหันหลังกลับไปเนี่ยนะคะ ชั้นหนึ่งชั้นสองจะเป็นโซนพลาซ่าขายของใช้เสื้อผ้ารองเท้ากระเป๋า ชั้นสามชั้นสี่เนี่ยจะเป็น ศูนย์การเรียนรู้จะมีติวมีดนตรีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็แม้กระทั่งมีนวดไทยอภัยภูเบศรก็มาให้บริการ
อืม โอ้ มาถึงนี่เลยนะ
อันนี้ก็มาตั้งแต่ตอนตึกเราเปิดใหม่ๆอะค่ะ
โอ้
แล้วเวลาเก็บนี่มันมีเฉพาะรายเดือนหรือมีรายปีหรือมีค่าแรกเข้ามีอะไรอย่างงี้ไหมคะ
หมายถึงจะมาเช่าเราใช่ไหมคะครั้งเดียวเท่านั้นเองสมมุติว่าเราเช่าที่เนี่ย
ที่เนี่ย
ขอยกตัวอย่างสมมติตัวเลขแผงเนี้ยมัน15,000 บาทคุณก็วางค่าประกันเรา45,000
3 เดือนได้3 เดือนอะไรอย่างนั้น
นะคะ แค่นั้นเองแล้วคุณก็อยู่ไป แล้ววันไหนที่คุณรู้สึกว่าไม่เอาแล้วฉันอยากจะกลับบ้านฉันไม่ทำแล้วคุณไม่สามารถเอาไปให้คนอื่นเช่าช่วงหรือเซ้งต่อได้นะคะ
เออ
จับ
ต้องคืนต้องคืน
มือไปเปลี่ยนชื่อนั้นเราไม่อนุมัติมันก็มีการเช็คว่าสมมติคุณเปลี่ยนให้ลูกแล้วก็จะมาเช็คดูเลยว่าเป็นแม่ลูกกันจริงไหมพี่น้องจริงไหมอย่างเงี้ย
อืม
ถ้าแม่ลูกได้
ได้
เป็นไงครับได้ความรู้กันมากมายไหมครับ จากตลาดบองมอเช่นะครับ รายการเด็ดอสังหาในวันพฤหัสบดีที่ 8 เมษายน 2564 ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ เสียดายเวลาอาจจะหมดลงไปแล้วนะครับ แต่ว่ามีโอกาสก็อย่าลืมติดตามชมในครั้งต่อไปนะครับ จันทร์และพฤหัส 11 นาฬิกา รายการนี้จัดโดยศูนย์ข้อมูลวิจัยและประเมินค่าอสังหาริมทรัพย์ไทย บริษัท Agency for Real Estate Affairs นะครับ วันนี้ทีมงานของผมและผมเองขออนุญาตกราบลาทุกท่านไปก่อนนะครับ ขอให้ทุกท่านมีสุขสวัสดิ์สวัสดีครับ
ดูจบแล้วอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารในการรับชมนะคะ